สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับอ่าเจอกันวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับออกจากรังสิตเราไปต่อกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ธานีนะครับที่กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้รายการใหญ่ชมฟรีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ดูผ่านทางแอปพลิเคชันของพายทีวีนะ แปดสิบเก้าเหรียญหรือว่าแปดสิบเก้าบาทนะครับก็มีชิงแชมป์สิบโคตรเซียนด้วยหนึ่งล้านบาทนะครับมวยเริ่มแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่ม สิบเก้านาฬิกาหรือว่าหนึ่งทุ่มออกสตาร์ทนะครับที่ กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งวันนี้รายการใหญ่นะครับเก้าคู่เอก ชมฟรีนะใครที่ไปดูที่สนามชมฟรีนะครับแต่ว่าใครที่ดูผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยแปดสิบเก้าเหรียญแปดสิบเก้าบาทนะครับแปดสิบเก้าเหรียญแปดสิบเก้าบาท มีมวยใต้เนี่ยต่อยทั้งหมดเจ็ดคน เป็นเด็กสุราษฎร์แท้ๆเนี่ยสี่กระบี่สองนะครับนครศรีธรรมราชหนึ่งซึ่งคู่แรกอันผาดเจอกับก้าวกะลัด เดิมทีเนี่ยเขาขึ้นไว้กับทางด้านของเพชรไสทองแก้มือล้างตาแต่ว่าเพชรไสทองไม่พร้อมนะครับเพราะว่าหัวหน้าเนี่ยเมื่อคืนไปจัดรายการใหญ่อยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับเพชรไสทองไม่พร้อมเดี๋ยวท่านรองเชษฐ์ก็คงมาสุราษฎร์นั่นแหละ อันผาดกับก้าวกะลัดก้าวกะลัดมันยังใหม่เด็กโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ธานีแต่ว่าวันนี้ได้เวทแต่ผมว่าหลุด ยังไงก็ไม่น่าจะสู้อันผาดได้อันผาดรถสวยจ่าเจ็ดซึ่งมันต่อยอยู่สามเจ็ด สามแปดประมาณเนี้ยแต่วันนี้ต่อยสี่สิบสองนะครับ ก้าวกะลัดยังใหม่ ก้าวกะลัดต่อยในบ้านได้ใหญ่หน่อยหนึ่งแต่ยังใหม่แต่ไม่น่าจะสู้ทางด้านของอันผาดได้คู่แรกอันผาดคู่ที่สองไก่ทอง กับทางด้านของพยัคฆ์สุรินทร์ ไก่ทองเด็กดอนสัก ดอนสักกับกาญจนดิษฐ์เนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่ติดกันพื้นที่ติดต่อกันเลยนะครับถ้าไปจากในเมืองเนี่ยถึงกาญจนดิษฐ์แล้วก็ไปดอนสัก บ้านของนั่นบ้านของไก่ทองเนี่ยมันอยู่ดอนสัก เลยไปออกจากดอนสักก็เข้าขนอมแล้วนครศรีธรรมราชแล้วนะครับไก่ทองครั้งที่ผ่านมาไฟที่ผ่านมามาพลิกแพ้จอมโหดวันนั้นไปพลาดโดนศอกไปบวกศอกแรก และโดนศอกปลายยกสี่พลิกราคาแพงด้วยสิบห้า หนึ่ง ยี่สิบหนึ่ง วันนี้ต่อยกับทางด้านของพยัคฆ์สุรินทร์หรือว่าไฟป่า ไปเข้าเวรแทนทางด้านลุงเหลืองเล็ก พยัคฆ์สุรินทร์หรือว่าไฟป่าเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะเข่าในเหนียวนะครับแข้งนำปั้มใน จุดเด่นของมัน ก็คือวงในทางด้านของพยัคฆ์สุรินทร์นะ ส่วนไก่ทอง มวยขวา ต่อยในบ้าน คู่ดุเดือดแห่งปีช่องเจ็ดสีนะครับเป็นนักมวยที่เล่นฟุตบอลได้เก่งมากๆคนหนึ่งซึ่ง อ่าอะไรนะสโมสรของกรุงเทพอะ แบงคอกยูไนเต็ดเรียกมาทดสอบฝีเท้าแล้วเด็กดอนสักต่อยในบ้านเลยแล้วเดี๋ยวกองเชียร์มันจะมาเยอะเจ้าบ้านเลยนะครับเป็นมวยขวากล้าแลกกล้าบวกกล้าสวนหัวใจสู้นะครับคราวที่แล้วแพ้จอมโหดแพ้พลิกมาวันนี้ต่อยในบ้านต้องเอาคืนแล้วกองเชียร์น่าจะเยอะด้วยทางด้านของไก่ทองนะครับเพราะว่าตรงนั้นบ้านมันเลยนะครับ มาถึงคู่ที่สามทีเด็ดกับทางด้านเกาะเต่าคู่นี้เข่ากับหมัด ช้างนครศรี วันอาทิตย์ที่ช่องเจ็ดสียอดกันเมื่อวานนี้ทศกัณฐ์ชีพจรรองเท้าและพี่ชายผมนะครับหมวดช้างนครศรีหรือว่าพี่ช้างผมเรียกพี่ช้างแต่ว่าเป็นตำรวจนะหมวดช้างนครศรีออกจากช่องเจ็ดสีไปสตูลวันนี้ออกจากสตูลเดี๋ยวมาสุราษฎร์ธานีนะครับทีเด็ด ซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์อยู่ที่เดียวกับพรเสน่ห์อยู่ที่เดียวกับทศกัณฐ์ที่ต่อยเมื่อวานเนี้ยนะครับ ส่วนนายยอดกันเนี่ยมาซ้อมอยู่สิงห์มาวิน ต่อยกับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้เกาะเต่าเด็กร้อยเอ็ดลงใต้เกาะเต่าดาวดังของช่องเจ็ดสีนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัด นะเตะขาเจาะยางต่อยหมัดคู่นี้เคยต่อยมวยโชว์กันมาแล้วทีหนึ่งที่สยามพารากอนวันนี้ทีเด็ดถ้าไม่หล่นก่อนนะปลายปลายลุ้นที่วงในนะครับไปทีเด็ด นะไปทีเด็ดนะครับ แล้วก็สิทธิศักดิ์กับสิงห์ สิทธิศักดิ์ก็มวยใต้เหมือนกันเด็กสงขลา แต่ว่าวันนี้สิงห์สอโชคปีชัยต่อยในบ้านสิงห์เด็กพระแสงสุราษฎร์ธานีนะครับสิงห์จังหวะฝีมือ อาวุธมวยเยอะกว่านะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะครับได้อาวุธต้นไปก่อนแน่เข้าไปก่อนสิทธิศักดิ์ลุ้นที่วงในเขาแข็งแรงล่าสุดแพ้เพชรเหนือที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสิทธิศักดิ์ไม่มีอาวุธมีแต่เข่าล้วนๆนะครับเข่าล้วนๆนะต้นต้นเข้าทางด้านของสิงห์ไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็มีเก้ากะลัดสอเตียนโพกับด่วนหนึ่งเก้ากะลัดเด็กกระบี่ซ้อมอยู่ที่กระบี่ ของพุ่มกับนะครับไอ้นี่ก็เตะเข่าในดีเหมือนกันเข่าในเหนียวหัวใจดีหัวใจสู้แต่ว่าตั้งแต่มาต่อยเกียรติเพชรยังไม่ชนะใคร ย้ายจากเพชรยินดีมาต่อยเกียรติเพชรเนี่ยยังไม่ชนะใครแพ้แจ็คแล้วก็ล่าสุดแพ้ยอดอีทีที่ราชดำเนินแพ้แจ็คที่ช่องเจ็ดสีต่อยกับด่วนหนึ่งหรือว่าเพชรมณีเกียรติพันธมิตรล่าสุดพลิกชนะแสนเฮงไปที่ราชดำเนินวันนั้นเป็นประเด็นดราม่าต่อยเสร็จเนี่ย อาวุธมวยเนี่ยแสนเฮงดูไม่แพ้แต่ว่าบรรยากาศเป็นรองทางด้านของด่วนหนึ่งด่วนหนึ่งเป็นมวยที่ซ้อมอยู่ที่เป็นมวยกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่กับพี่หนึ่งชัยวัฒน์ที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็เจ้าของค่าย ก็คือพี่ชูทางด่วนนะครับเจ้าของสีเสื้อผู้ให้การสนับสนุนวันนี้ล่องใต้ผมไปเก้ากะลัดไม้สร้างคำกับเพชรสังวานใครหล่นผมไปเพชรสังวานนะครับใครหล่นคู่นี้ใครหล่นนะครับแล้วก็เป็นต่อหน้าเล่นที่สุดวันนี้เป็นต่อหน้าเล่นที่สุดเคยชนะมานะครับปีใหม่เอราวัณกับราชเดชได้เสียคู่นี้ซื้อขายเอาคู่นี้ซื้อขายเอานะครับแล้วก็คู่เอกฤทธิเดชกับทางด้านของวุฒิกร วุฒิกรโดนไล่ในการชกกับราชเดชในการใหญ่ที่บุรีรัมย์นะวันนี้เขาเอากรรมการใต้ตัดสินและกรรมการรวมพลคนสมุยที่เพชรบัญชากรสมุยมาตัดสินต่อยกับฤทธิเดชฤทธิเดชออกสตาร์ทไปก่อนแน่ซ้ายทั้งแถบนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเข้าฤทธิเดชไปก่อนแล้วหาจังหวะแต่งตัวเอานะครับนี่คือข้อมูลดีๆที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านในวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ